อ่ะอันนี้คือ อุ้ย เชี่ยดีจัด ไม่บังด้วยคือกดมาแต่งกับปกติแม่งก็เลยมีปัญหาเรื่องแบบว่า คนแม่งบังกันใช่ปะคนมันทับกันอะมันมองไม่เห็นตัวเองอันนี้คือไม่มีเลย อันนี้คือโหดูดิ
พี่ครับมันซูมหน้าไงอะพี่
คือคน เออวะ
พี่ครับคนไหนหัวรถสุดยกมือให้หน่อยครับพี่
มันซูมหน้าไม่ได้อ่ะพี่อันเนี้ย หน้ามันซูมไม่ได้มันดูได้แค่เต็มตัวอันนี้แก้หน่อยนะเดี๋ยวแก้หน่อยนะเดี๋ยวเพิ่มมาหน่อยนะครับ โอเคไม่เป็นไร โอ้ยเหี้ยบังหน้ากูใครมันเทสเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
พี่ครับบังครับพี่
บังกลาเทศป่ะครับ
<laughs> ทำไมกูเสียวเจอเรือได้ไงก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ย ว่ามีแน่ๆอ่ะมีแน่ๆอ่ะ อันนี้สัญญกรรม ขอดูนี่ภูมิใจนำเหนอเลยเวลากดเข้าไปในประเทศอ่ะ ภาพเย็ด นี่อย่างสวย ไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันอันเนี้ย มีไว้ทำไมยังไม่รู้เลย
ครับน้องชาย
ครับพี่ชาย
มีกิจกรรมไหมนี่นะนี่
อะไรครับ
มีกิจกรรม ไอ้กรอกโค้ดอ่ะสำหรับ
อ๋อ
1,000 คนแรก เดี๋ยวส่งโค้ดให้แล้วเราไปปักหมุดไว้ก็ได้สำหรับคนที่เข้ารับให้ออนอยู่ในประเทศประมาณ
ได้
10-20 นาทีถึงจะไปรับได้ที่ตรงโอเปียมตรงสะพานนู้นโอเคไหม
อ้าว แล้วผมเข้ามาแล้วผมไปรับเลยไม่ได้เหรอ
รอถึง 10-20 นาทีครับ
อ้าวอันนี้ระบบเซ็ตไว้เหรอครับ
มี มันใช่ครับ
อุ้ยระบบดีซะด้วย
ครับสวัสดีครับ
นายกครับมีบัตร skin แจกไหมครับเนี่ย
ไม่เล่นเกมเป็ดเลยพี่แถวนี้
เอ้าชื่อคุณไอเสียงคุณเนี่ยเราอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจัดการให้ครับ
อ๋อบัตร skin ใช่ไหมครับ
ครับคุณครับพี่ชาย
ถ้าสมมติว่า อยากรีช่วงแรกๆอาจจะ
กล่องผู้เล่นใหม่
ขอได้เลยนะ
เสียงคุณนะครับเนี่ย
ลองขอดูได้เลย
เอาให้มึงวางไงเนี่ยเอา
อ๋อ ขอเลยได้ไหมครับงั้น
โอเคครับ
ก็เมืองดีคุณภาพดีไม่มาได้ไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยน้อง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 
ผมขอเลยได้ไหมครับ
เดี๋ยวว่างั้น
อุ้ย
พูดดีพูดดี
นี่ครับน้องชายพี่
อุ้ยเขาแจกบัตร auto ตกปลาบัตร
ยังใจกดอะไรไม่ได้เนาะ
auto เหมืองด้วยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแจก GTB 15 วันน้อง
โอ้โหิ
อุ้ยเวอร์เก นอุ้ยกูแจกดูเสพ5 วันน่ะ
อ้าว
อุ้ยฟาร์มง่ายไปเปล่า
ไม่เอาประเทศเรามีซิกตี้ซิกด้วยเหรอครับเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์แม็กซิปันล่ะโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ประเทศเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วด้วย
อิ่มแป๊ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปเช็คอิน
ฮัลโหลเองเป็นพลทหารค่ายไหนเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย โหลครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเช็คอินกันหน่อยแล้วเช็คอินกันหน่อยแล้วเช็คอินกันหน่อยแล้ว
เอา ไอ้พวกซอยซ่ามาว่ะยังไงวะ
อุ้ยยังไม่มีคนไปฟาร์มแล้วว่ะไอสัตว์มึงช้าแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้หนูอยู่เหมืองแล้วพี่
เฮ้ยโทรศัพท์กูไม่มี
เปิดกล่องดิเปิดกล่องดิเปิดกล่องผู้เล่นใหม่อะ ได้ยังอะ
เชี่ย โอ้แม่งโอ้แม่งโอ้แจกหนักเกินอย่างงี้ต้องรีบฟาร์มแล้วน้อง5 วันอ่ะ เอ้ยอันนี้ไงเอาไว้ดูบอร์ดอ่ะ
อันนี้เราเนี่ยอุ้ยมีเปิดบอร์ดอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ดูเวลาแบบออนไลน์อะ scoreboard ไง
สกอร์ คืออะไรครับ
ไม่อะเวลา
ว่าใครฟาร์มเหรอครับอันนี้อ๋อ
อันนี้
ไหนวะ
สกอร์ออนไลน์หรือเปล่าเออไอสกอร์เนี้ยสกอร์ดีนะเนี่ยเห็นเขาบอกอ่ะเราพวกรอกันให้ควักอ่ะ
โอ้โห
ประเทศดีจังอุ้ย
พวกไป on
ใช่เหรอครับ
จริงครับน้อง
รอแบบ นิตยสารรอกันพึบเลยอ่ะ
เอ้ยแม่งมีคนจะไปจกปูนนั่นนะพี่ล่าสุดอะ
จริงครับน้อง ใช่เหรอมันจกได้เหรอตำรวจมีกี่คนวะ ตำรวจศูนย์นี่ หรือตำรวจมันเข้าเวรอยู่ scoreboard มันไม่เด้งน่ะ
ไปดิไปเป็นมดงานอะเฮียมึงเบิกรถดิ
เฮ้ยมึงไปรับโค้ดมึงไปรับโค้ดพันคนแรกก่อนเดี๋ยวไม่ทันเร็ว
ครับผม กาลัน ผมกาลัน ไหนมันรับยังไงอะ
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ไอ้เบิก GTB ไปสภาไปสภาไปสภา
เดี๋ยวผมรอกินแซ่บอ่ะชิวๆอ่ะ
ที่ซอยยังมีเทียกอยู่วะไม่มีแล้วค่ะ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวโหลโหลโหลปลดยศเองมีผมก่อนพี่ทำไมมันยังมีอยู่เฮ้ย
พี่ ไม่ ถ้าพี่ ไปได้แบบเมื่อกี้นี่ทำไมพี่ไม่ไป
เฮ้ยไม่ใช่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 กูว่าแปลกๆไม่ใช่ bug เมื่อกี้ bug น้อง เมื่อกี้ bug มันไม่ควรจะมีน้อง มันไม่ควรจะมีเว้ย
ไม่ ไม่พี่ไปเอาออกก่อน
เฮ้ยไม่ควรจะมีเออมันไม่ควรจะมี เอ้ยพี่พูดเล่นน้องพี่ไม่ใช่นายก
ไม่ พี่ถ้าพี่มีตั้งแต่แรกอะทำไมพี่ไม่ใช้พี่ขี่รถมาทำไม
ไม่มีไม่มีมันไม่มีมันไม่ควรมีน้อง
อ่ะโอเคโอเคพี่
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ฮัลโหลครับน้องสาวมีใครพาฟาร์มหรือยังครับเนี่ย
อ๋อแล้วชุดเดียวกันอ่ะชื่ออะไรอ่ะเหรอ
อะไรนะครับ
มีใครพาฟาร์มหรือยังครับ
มีแล้วค่ะพี่
โอ้โห ไว้ก่อนเลย
ขอเพื่อนเรา